ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เราดูประวัติของพระศาสนาจักรในช่วงแรก ตั้งแต่พระสาวกที่ทำงาน สานต่องานของพระเยซูเจ้า และกว่าจะมีกฎมีเกณฑ์อะไรขึ้นมา ก็ต้องใช้ประสบการณ์และการพัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับนะครับ ในวันนี้พระคัมภีร์จากหนังสือกิจการอัครสาวกก็พูดถึง บรรดาศิษย์ ที่พูดภาษากรีกไม่พอใจ ที่ศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่พูดภาษาฮีบรู และในการแจกชีวิตประจำวัน บรรดาแม่ม่ายของตนถูกละเลยไม่ได้รับการแจก พระสาวกทั้งสิบสองคนจึงเรียกบรรดาศิษย์มาประชุมกันแล้วกล่าวว่า ไม่สมควรที่เราจะละทิ้งการประกาศพระวรสารของพระเจ้าไปเพื่อแจกจ่ายอาหาร พี่น้องทั้งหลายจงเลือกบุรุษเจ็ดคนจากกลุ่มของท่านทั้งหลาย เพื่อจะได้ต้องมีคนที่มีชื่อเสียงไม่ด่างพร้อยเพื่อจะได้มาทำงานนี้และเขาก็ได้เลือกสังฆานุกรได้เจ็ดคนซึ่ง ก็มีสเตเฟน มีฟิลิป มีโปร โครัสนิโคนิคาโนทีโมนบาเมียส และนิโคลัส แล้วก็พวกอัครสาวกสวดภาวนาและปกมือเหนือเขาพวกเขาก็ทำหน้าที่เป็นผู้แจกจ่ายเรื่องอาหารการกินความเป็นอยู่ของชาวบ้านส่วนอัครสาวกนั้นก็มุ่งเน้นไปในการประกาศพระวรสาร ซึ่งพระศาสนาจักรก็บอกกับคุณพ่อทุกองค์เหมือนกันว่าเนื่องจากว่าบรรดาพระสงฆ์ของเราเนี่ย พระเป็นเจ้าเลือกมาในรูปแบบพิเศษคือไม่มีครอบครัวไม่มีอาชีพการงาน และไม่ต้องทำมาหากิน จึงมีเวลาว่างสำหรับสัตบุรุษ ให้ ตลอดเวลา คือใครที่มาหาคุณพ่อ ก็ไม่ใช่ว่าจะไปบอกว่าคุณพ่ออยู่นาหรือคุณพ่ออยู่สวน หรือคุณพ่อไปตีกอล์ฟหรืออะไรไม่ใช่นะครับ แต่จะต้องคุณพ่อจะต้องอยู่ที่บ้าน และเป็นผู้ดูแลสัตบุรุษ ดูแลความต้องการของเขาแต่ละคน คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยคุณพ่อก็ไปเยี่ยม และพี่น้องก็ไม่ต้องเกรงใจที่จะไปบอกกับคุณพ่อว่า เนี่ยคุณพ่อที่บ้านเรามีคนป่วย เชิญส่งศีลเชิญเชิญเยี่ยมเยียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ฉะนั้นเราจึงดูว่าแม้พระสงฆ์ จะไม่ต้อง ไปทำมาหากินแต่เขาจะต้องทำงานเพื่อพี่น้องสัตบุรุษของเราจะได้เจริญเติบโต นะครับ ในด้านความเชื่อ แล้วก็ บรรดา พี่น้องสงฆ์พี่น้องสัตบุรุษก็สบายใจว่าพระสงฆ์อยู่ใกล้อยู่เคียงข้างเขา วิ่งไปหาได้ทุกเวลา เราก็จะมีทั้งในด้านฝ่ายจิตแล้วก็ด้านฝ่ายกายนะครับ ในหลายประเทศตอนนี้เขาก็มีสังฆานุกร ที่เป็นสัตบุรุษ ที่เป็นเป็นเป็นพ่อบ้าน ที่มีครอบครัวแล้ว แล้วก็ได้รับการอบรมสักสองปีเพื่อจะได้เป็นสังฆานุกร ช่วยแจกศีลส่งศีล แล้วก็โปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ได้บางอย่าง อันนี้ใน ที่ที่มีความจำเป็นเขาก็ใช้แต่ในพระศาสนาจักรไทยของเรานั้น เราก็ยังไม่มีความจำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับ กระนั้นก็ตามเราเองก็มี หลายๆคนที่ ในกลุ่มของเราที่ช่วยเหลือในด้านความเป็นอยู่ของสัตบุรุษอย่างเช่นวินเซนต์เดอปอลเลย บางทีก็มี credit union ที่พวกเราจะตั้งให้ได้ทุกหมู่บ้านเนี่ยเพื่อจะได้บ่งบอกว่าเออการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยมันต้องเห็นเป็น เป็นเป็นสิ่งที่เห็นได้ไม่ใช่ว่าลอยๆนะครับ แล้วก็ยังมีการช่วยเหลือ ด้านต่างๆผ่านทางกลุ่ม บี อี ซี ของเรา เพราะฉะนั้นพระศาสนาจักรไม่ได้ขาดคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขอให้พวกเราพยายามที่จะส่งเสริมให้กลุ่มของเรานั้นได้รับใช้พระศาสนาจักรร่วมกับพระสงฆ์ ส่วนในพระวรสารวันนี้ ก็พูดถึง บรรดาศิษย์พากันลงไปที่ทะเลสาบ และลงเรือข้ามฟากอีกทางเมืองหนึ่ง ก็คือเมืองคาฟานาอุม ขณะนั้นมืดแล้วพระเยซูเจ้ายังไม่เสด็จมากับเขาทะเลปั่นป่วนเพราะลมพัดจัด บรรดาศิษย์กรรเชียงเรือไปได้ราวสี่หรือห้ากิโลเมตรเห็นพระเยซูเจ้าเดินบนทะเล เข้ามาใกล้เรือก็ตกใจกลัว แต่พระองค์ตรัสกับเขาว่าเราเองอย่ากลัวบรรดาศิษย์ยินดีรับพระองค์ลงเรือทันใดนั้นเรือก็ขึ้นฝั่งที่เขามุ่งจะไป พี่น้องครับ ในการเดินทางของเรานั้น พวกเรา มีความมั่นใจหรือเปล่าว่าพระเป็นเจ้านั้นเดินเคียงข้าง ใน สถานการณ์ต่างๆของชีวิต ถ้าพี่น้องไม่ทิ้งพระ พระเป็นเจ้าก็อยู่เคียงข้าง แม้พระองค์จะไม่ปรากฏตัว แบบที่ปรากฏตัวให้แก่บรรดาพระสาวก แต่พระองค์ก็บอกว่าเราอยู่กับท่านไปจนถึงวันสิ้นพิภพ ฉะนั้น เมื่อพระองค์ตรัสคำนี้แล้วเนี่ย มันก็เป็นสัจจะที่คริสตชนของเราจะต้องตระหนักให้ดีว่า เราไม่ได้เดินทางคนเดียว ในทุกสถานการณ์นั้น เมื่อเรามีพระเจ้าอยู่กับเรา เราก็มั่นใจในการที่จะก้าวหน้าต่อไป จะเป็นในเด็กในวัยรุ่นหรือใน คนที่แต่งงานแล้ว พ่อบ้านแม่เรือนหรือคนที่สูงอายุแล้ว พวกเรา สุขใจที่ว่า มีองค์พระเยซูเจ้าเดินอยู่เคียงข้างกับเราทุกๆวัน พี่น้องครับ ความสุขที่ ใครคนหนึ่งจะมีนั้น มันเป็นความสุขที่มีความมั่นใจ แล้วก็ รู้ว่า พระเป็นเจ้าจะไม่ใช้เราเกินกำลังของเรา จะไม่ปล่อยให้เราถูกทดลองเกินกำลังของเรา เคยมีการประชุมอยู่ในกลุ่ม บี อี ซี กลุ่มหนึ่ง ก็ให้ทุกคนได้แบ่งปันใช่ไหมครับประสบการณ์ มีสตรีคนหนึ่งก็บอกว่านี่ฉันเนี่ยนะมามาเข้าประชุมแต่ละครั้งก็ได้มากมายจากการประชุม แต่ว่า หลังจากที่ฉันกลับไปแล้วเนี่ยแต่ละครั้งฉันก็กลัวเหลือเกินว่า พระเยซูเจ้าเนี่ยจะพาฉันไปไหนกัน พระองค์จะทำพระองค์จะขอร้องจากฉันเนี่ย ให้ฉันเสียสละมากน้อยเพียงใด ก็เลยมีคนในกลุ่มนั้นก็บอกว่า หนู อย่ากลัวนะ ก่อนนี้ฉันก็เคยคิดอย่างนี้เคยรู้สึกอย่างนี้ แต่ว่า หลังจากที่ดำรงชีวิตมาหลายปีดีดักเนี่ยฉันก็บอกว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยนำฉันไปตลอด แล้วก็ เหมือนกับที่เธอเหมือนที่เหมือนที่ที่พระองค์กำลังนำเธอไปเวลานี้แหละ ผลที่ได้มาก็คือว่า ฉันน่ะ ได้ไปทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ ฉันไม่เคยคิดว่าจะทำได้ เมื่อไปเมื่อมองไปข้างหลังแล้วเนี่ย แล้วก็ฉันก็มีความชื่นชมยินดีที่สามารถทำสิ่งที่ ฉันไม่เคยนึกฝันจะ ว่าเป็นไปได้ ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าพระเยซูเจ้านำหน้าพวกเรา เราคงไม่ต้องมากลัวอะไรอีกไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใย ว่าพระองค์จะพาเราไปไหน เพราะเราทราบอยู่ว่าพระองค์รักเราและพระองค์จะพาเราไปในที่ที่ดีที่สุด นั้นในชีวิตนี้และในชีวิตหน้า ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพร ให้พี่น้องมีความสุขใจ ที่ให้พระองค์เป็นผู้นำนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์